สวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับผมเพชรสังวาลย์ ส.สมานกาเมนครับ
ครับหรือสอกาแฟมวยไทยพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนัดที่เป็นวันสำคัญของเราตัดเชือกกับใครนะ
ครับผม วุฒิกรครับ
วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีใช่ไหม
ครับผม
นะครับวันนี้เนี่ยวันเสาร์วันเสาร์ที่วันนี้สามสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักตอนนี้เลยเกินอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ วิ่งที่นี่แล้วก็ลงไปชั่งดูว่าพอดีเลยครับผมเป๊ะเลยครับ
ครับ อ๋อร้อยสิบหกเป๊ะแล้ว
ใช่ครับ
เท่ากับว่าเดี๋ยวกลับไปกินน้องกินน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เกินสักปอนด์หนึ่งไหมแล้วลดหน้าชั่ง
เออไม่
หรือเก่าก็จะคุมไปพอดีเลย
ไม่ได้ให้เกินครับเพราะว่า มันกินแล้วมันก็ย่อยครับผมมันก็น่าจะพอดีครับผมกิน
อ๋อ
ควบคุมมาครับ
ครับโอ้เหงื่อยังออกเป็นเม็ดเลยนะ
ครับผม
นะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยแฟนมวยจะเห็น เพชรสังวาลชกสไตล์ไหน
ก็แน่นอนครับต้องบูครับผม <laughs> บูแน่นอนครับ
บู๊เลย ไม่คุย
ครับเพราะว่าร้อยสิบหกก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับเพราะว่า
ครับ
น้ำหนักที่ขยับมากขึ้นครับผมรู้สึกว่าเต็มเวทมากขึ้นก็น่าจะแข็งแรงมากขึ้นแน่นอนครับ
อืมอืม กำกำลังก็น่าจะไม่หมด
ครับผม
นะครับ มั่นใจถึงเข้าชิงไหม
มั่นใจครับ
ถึงจุดนี้
มั่นใจครับ
อ่าโอ้โหสีหน้าแววตามั่นใจมากอ่ะน้องชายฝากอะไร เอฟ ซี แฟนคลับของสอสมานการเม้นของเพชรสังวาลหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับเพชรสังวาลย์ ส.สมานการเมนครับก็มวยรอบปูนเสือ รอบตัดเชือกเข้าชิงครับผมก็เต็มที่แน่นอนครับฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผม
พรุ่งนี้ก็ติดตามผลงานกันนะครับเพชรสังวาลตัดเชือกปูนเสือครับ
ครับ ครับผม